สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมโบ๊ทอีกครั้งนะครับ วันนี้มากับเกม Cropbytes นะครับ ซึ่งวันนี้จะมาอัปเดตนะครับเรื่องของ Cropbytes ว่ามีอะไรเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมเนื้อหาคร่าวๆวันนี้ก็จะมีเรื่องของ เหรียญ CBX นะครับที่ เพิ่มเข้ามาในเกมนะครับผมซึ่งเปลี่ยนจากที่เราจะต้องแลกทรัพยากรเป็น GC นะครับผมตอนนี้จะกลายเป็นเหรียญ CBX นะครับผม แล้วจะมาอัปเดตเรื่องของการซื้อขายของนะครับผมหลังจากที่มี CBX แล้วจะเป็นยังไงบ้าง นะครับ แล้วเรื่องการ withdraw นะครับ CBX จะเป็นยังไงนะครับผมสุดท้ายก็จะมาอัปเดตเรื่องของแพ็กเกจต่างๆนะครับ เพราะว่าราคาบางอย่างจะถูกปรับเปลี่ยนเป็น CBX แล้วนะครับผมยังไงถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ใน Cropbytes แล้วนะครับผมวันนี้ผมเล่นบนมือถือนะครับผม สิ่งที่เปลี่ยนไปตอนนี้ก็คือสถานที่ในการวางของต่างๆนะ ช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสนะครับผมก็จะเป็นธีมคริสต์มาสนะครับ ตัว Market กับตัว แลกเปลี่ยนอาหารนะครับ ตอนแรกที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ด้านบนตรงกลางนี้นะครับผมแล้วมีสิ่งก่อสร้างตัวนี้นะครับ มีการอัปเดตเพิ่มขึ้นมานะครับผมกลายเป็น breeding feed breeding feed คืออะไรก็คือ อาหารสำหรับการ breeding นะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจในการใช้งานเหมือนกันนะ ว่าใช้ทำยังไงนะครับผมอาจจะใช้ในการ breeding หรือในการให้อาหารตัวที่ breeding ออกมาอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งการทำ feed breeding นะก็ต้องเตรียมวัตถุดิบตามนี้นะครับ จากนั้นมาดูตรงนี้นะครับผมจุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราแลก GC Coin ถูกปะ Game Coin นะครับ GC นะครับตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น CBX นะครับกับ CBS CBX Asset นะครับ ตอนนี้ตรงนี้เขาบอกว่า the game is going through the technology migration นะครับ อยู่ที่กำลังย้าย asset ต่างๆ นะครับผม โดยการที่จะเปลี่ยนจาก GC เป็น CBX นะครับ ซึ่งตอนนี้การเปลี่ยนเป็น CBX ก็ได้เริ่มไปแล้วเนาะ ตรงนี้ก็เลย อาจจะมีใช้ในอนาคตหรือไม่มีนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เราก็สามารถแลกเปลี่ยน อาหาร เออไม่ใช่แลกเปลี่ยนอาหาร แลกเปลี่ยนนมไข่นะครับ หรือ ทรัพยากรต่างๆเนี่ยเป็น CBX ได้แล้วนะครับ โอเค โดยอัปเดตหน้าตัวเกมก็จะมีเท่านี้นะครับผม จากนั้นเราไปดูเรื่องของการ แลก CBX กันนะครับผม อย่างที่บอกนะครับ CBX ก็จะมาแทนเจ้าตัว GC Coin นะครับ เรามาดูที่ Market กันเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะสลับเป็นแนวตั้งหน่อยนะครับ เพราะว่าเล่นในมือถือ ตอนนี้เนี่ยจะมีแถบเพิ่มขึ้นมา 2 อันนะครับ ตอนแรกจะมี TRX อันเดียวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ตอนนี้จะมี USDT เพิ่มขึ้นมานะครับผม ก็คือเป็นส่วนของการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ CBX กับ USDT นะครับผม แล้วก็ TRX กับ USDT นะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนเหรียญนะครับ ส่วน TRX ก็จะเป็นโซนที่เอาไว้แลกเปลี่ยนสิ่งของต่างๆนะครับกับ TRX นะครับ แล้วก็ CBX นะครับก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนสิ่งของต่างๆกับ CBX นะครับผม ตอนนี้นะครับขอมาดูที่ CBX ก่อนนะครับ ตลาด CBX ตอนแรกเริ่มเข้ามาเนี่ยจะมีแค่ milk มี egg นะครับผม แล้วก็มีน่าจะมีประมาณ 2 อย่างนี่แหละนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มี milk มี egg นะครับมาก่อนนะ แล้วตอนนี้เขาก็เริ่มย้ายเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็จะมีของที่ให้เทรดมากขึ้นนะครับ มี truffle มี fur นะครับ มี feather นะครับผมขนนกนะครับ มี horse hair นะครับ ผมม้า วูนะครับผมเป็นขนสัตว์นะครับ power แล้วก็มีตัว land ให้เราซื้อนะครับผมมีหมูนะครับให้ซื้อด้วยเช่นกันนะครับ ก็ตอนนี้ราคาการเทรดนะ อย่างเช่นเรามีทรัพยากรอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ยถ้าเราจะมาแลกเปลี่ยนตัวเอานมมาแลกใช่ไหมเราก็ทำการวางออเดอร์ buy order sell ได้เลยนะครับสำหรับคนที่จะแลกทรัพยากรนะครับผมก็ใช้ milk นะครับ แล้วก็ sell ได้เลยนะ ตั้งราคาตามที่เราต้องการนะครับผมแล้วก็ใส่ amount ไปว่าเราอยากจะแลกเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ผมก็ตั้งออเดอร์ไว้เนาะรอให้ถึงราคาที่อยากขายนะครับ มันก็จะตั้งขายไป มันก็จะปล่อยขายไปคนเดียวนะครับ ส่วนค่าธรรมเนียมในการซื้อและในการขายนะครับผมก็จะถูกหักนะครับ 0.5% นะครับสำหรับการขายนะ ก็แสดงว่าการที่เราแลกไอ้พวกอาหารผลไม้ต่างๆนะ นมไข่นะครับ ก็จะถูกเสียค่าฟรีไป 0.5% นะครับ ส่วนการซื้อนั้นไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับผมในการแลกเปลี่ยนนะครับ พอเราแลกเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเราจะได้ CBX มานะครับผม ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น TRX นะครับผม เราก็เอา CBX ของเรามาซื้อนะครับ มาซื้อตัว USDT นะครับผม แล้วก็เอา USDT เราไปซื้อ TRX นะครับ ประมาณนี้ ก็เราก็จะสามารถแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างๆนะครับในเกมได้เนาะ ให้มันเป็น TRX นะครับผม ส่วนของ CBX เนี่ย ค่าธรรมเนียมในการซื้อขายเนี่ยจะมีทั้งขา buy แล้วก็ขา sell นะครับผม อยู่ที่ 0.25% นะครับผม อันนี้ก็จะเพิ่มความยุ่งยากในการคำนวณการซื้อการขายเข้าไปด้วยนะครับผมสำหรับคนที่แบบกังวลเรื่องความคุ้มทุนนะครับ ส่วน TRX ก็เช่นกันนะครับ TRX USDT นะครับ ค่าธรรมเนียมการซื้อการขายก็อยู่ที่ 0.25% นะครับ โอเค จากนั้นถ้าเราทำการแลก ตอนนี้มันจะมีการซื้อขายทั้ง ตอนนี้จะมีการซื้อขายของอ่ะทั้ง TRX แล้วก็ CBX ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเหรียญทั้ง2สกุลอ่ะก็จะถูกใช้กันทั้งคู่นะครับ ก็คือถ้าเราต้องการซื้อของบางอย่างโดยใช้ TRX เราก็ต้องแลกเป็น TRX นะครับผมแล้วก็มาซื้อของ ในนี้นะครับผมใน TRX นะครับผมผลิตภัณฑ์ต่างๆของต่างๆก็ยังเป็น TRX นะครับผมอย่างเช่นพวก corn feed fruit feed นะครับ carrot feed water เนี่ยก็ยัง จ่ายด้วย TRX อยู่นะครับในการซื้อนะครับ ส่วน CBX ตอนนี้ก็ยังไม่มี พวก Food Feed Corn Feed อะไรพวกนี้นะครับผม โอเค ในส่วนของ Market Update ก็ประมาณนี้นะครับ เราจะไปดูเรื่องถัดไปกันเลยนะครับ เรื่องการ ฝากถอนนะครับ เจ้าตัว CBX นะครับผมอันนี้สำคัญมากเลยนะ แนะนำให้ ฟังให้ชัดเจนนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่ผิดพลาดในการ โอนหรือถอนนะครับ โอเค การโอนถอนนะครับผมมันมีการโอนถอนเป็นเวลานะครับผม เมื่อกี้ผมลองไปสอบถามใน Telegram นะครับของคนไทยนะเขาก็บอกว่าการ withdraw เนี่ยเวลาในการ withdraw เนี่ยจะมีจำกัดนะครับผมน่าจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ 11โมงครึ่งนะจนถึง 5 ทุ่มนะครับวิธีการถอนก็ เดี๋ยวเราลองดูคร่าวๆกันนะครับผมว่าเรื่องค่าธรรมเนียมแล้วก็อะไรต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองไปดูกันเลยนะครับ ให้เราจิ้มไปที่ตัว wallet ของเรานะครับผม พอเราจิ้มมาที่ wallet ของเรานะครับผมมันก็จะมีเหรียญอยู่ทั้งหมด 3 เหรียญนะครับที่ใช้ทำ ธุรกรรมในนี้นะครับผมก็จะมี TRX มี CBX แล้วก็มี USDT นะครับ มาดูของเก่าก่อนแล้วกันนะครับ เจ้าตัว TRX นะครับผมตอนนี้ในการ withdraw เนี่ย นะครับ พอเราเข้ามาตรงนี้มันก็จะมีรายละเอียด นะครับว่า address นะครับผมก็ address ที่ เราอันนี้ address ปลายทางนะครับที่จะรับ TRX นะครับผมตัว network ระบุชัดเจนนะครับเป็น TRC 20 นะครับผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับผม beneficiary name นะครับผมอันนี้เป็นชื่อที่เราจะต้อง ตั้ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนจะมีเป็นชื่อที่ตั้งแล้วต้องมีการยืนยัน PIN ทางอีเมลนะครับ เพื่อยืนยันว่า address กับชื่อเนี่ย มัน match กันนะเป็นอีเมล ว่าชื่อเนี่ยกับตัว address เนี่ยมัน match กันนะครับ เหมือนจะเป็นตัวอีเมลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เราไปดูเงื่อนไขด้านขวามือดีกว่านะครับผมก็คือสำหรับ TRX ที่เป็น reward รางวัลต่างๆนะครับ ไม่สามารถwithdraw ออกไปได้นะครับผม การ withdraw ขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ 100 TRX นะครับ ต่อ transaction นะครับผม ก็คือขั้นต่ำนะครับ 100 TRX นะครับผม แต่ว่าถ้าจะโอนมากกว่านั้นก็ได้นะครับผมในต่อวันนะครับผมสามารถโอนได้ออกได้ทั้งหมด 25,000 TRX นะครับผม แล้วก็ภายใน 3 วันนะครับผมจะได้แค่ 60,000 TRX นะครับผม ก็คือก็ดูแล้วแต่วันนะครับผม ก็ withdraw allow only ก็คือการถอนนะครับใช้ได้เฉพาะของ TRC 20 นะครับผมก็ซึ่งค่าธรรมเนียมในการถอน TRX นะครับผมก็มีอยู่ เราต้องมีค่าธรรมเนียมในการถอนคือ 25 TRX นะครับผมสำหรับการถอน 1 ครั้งนะครับผมก็ไปคำนวณกันดูนะครับผมว่าจะถอนเท่าไหร่ถึงจะคุ้มนะฮะ โอเคนะครับ ต่อไปไปดูเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มาใหม่นะ เจ้าตัว CBX นะครับ Cropbytes Token นะครับ ว่าเงื่อนไขในการถอนในการโอนนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่มียังไม่เปิดให้ซื้อนะครับผม แต่ว่าสามารถฝากได้นะครับผมผ่าน ERC 20 นะครับ ตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับผม เพราะว่าเจ้าตัว Network ที่ใช้ของ CBX เนี่ย จะเป็น ERC 20 นะครับผม ไม่ใช่ TRC 20 นะครับ ตัว Withdraw ก็เช่นกันนะ เราก็ต้อง add new address เหมือนกันนะครับผม Network ก็จะระบุชัดเจนนะครับผมว่าเป็น ERC 20 นะครับผม destination address ก็เป็นเลขกระเป๋าของปลายทางนะครับผม beneficiary นะครับผม ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ beneficiary name นะครับผม ก็ใส่ชื่อไปนะครับทำการลิงก์กับอีเมลนะครับ มันจะมีการให้ PIN มี PIN ให้ยืนยันด้วยนะครับ ก็ด้านขวานะครับเป็นรายละเอียดในการถอนนะครับ ก็คือเหมือนเดิมนะครับผม CBX ที่เป็นรางวัลนะครับ จะไม่สามารถถอนได้นะ CBX ที่ขั้นต่ำในการถอนก็คือ 100 CBX นะครับต่อ transaction นะครับ ขั้นต่ำนะ 100 แต่จะอดถอนมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ withdraw limit นะครับผมต่อวันก็คือ 4,000 CBX นะครับผม แต่ว่าภายใน 3 วันเนี่ย สามารถถอนได้สูงสุดแค่ 10,000 CBX นะครับ แล้วก็ withdraw สามารถรองรับได้แค่ ERC 20 address เท่านั้นนะครับผม ก็เงื่อนไขพวกนี้นะครับสำคัญนะครับผมถ้า เราโอนผิด chain หรืออะไรอย่างเงี้ยโอนผิดเส้นทางนะครับผมเงินเราก็จะหายไปเลยนะครับผมไม่สามารถกู้กลับมาได้นะครับ โดยค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมสำหรับ การถอน CBX เนี่ยพอมันเป็นERC 20 แล้วเนี่ยค่าธรรมเนียมมันก็จะแพงขึ้นด้วยนะครับผม เจ้าตัว CBX เนี่ยจะใช้ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 70 CBX นะครับในการถอนนะครับผม เดี๋ยวลองคิดเป็นจำนวนเงินเทียบกันนะครับระหว่าง CBX กับ TRX นะครับว่าค่าธรรมเนียมในการถอนจะเป็นเท่าไหร่นะ CBX ตอนเนี้ย ราคาอยู่ที่ โอเคนะครับตอนนี้นะครับวันที่ 20 นะครับผมตอนนี้ CBX อยู่ที่ ราคา 0.4371 นะครับผมถ้าคิดเป็น 70 CBX เนี่ยก็จะเท่ากับประมาณ 30.59 ดอลลาร์นะครับตีว่าเป็น 31 ดอลลาร์แล้วกันนะครับ 31 ดอลลาร์ นะครับ31 ดอลลาร์คูณ ตอนนี้ดอลลาร์ละ 33 บาทแล้วกันนะครับผมก็คือค่าธรรมเนียมในการถอน 1 ครั้งนะครับผมจะเท่ากับ 1,000 บาทนะครับเพราะว่ามันอยู่บน ERC 20 นะครับผมส่วนถ้าเราจะถอนเป็น TRX นะครับผมค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ 45 TRX นะครับผมตอนนี้ TRX ละ 0.07399 ราคาของ TRX นะครับอยู่ที่ 0.03999 นะตีไปว่า 0.04 นะครับผมค่าธรรมเนียม 25 TRX นะครับผม คิดเป็นดอลลาร์ก็คือ 1.85 ดอลลาร์นะครับผมดอลลาร์ละ 33 บาทก็ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 60 บาทนะครับเมื่อเทียบกับค่าธรรมเนียมการถอนนะ CBX นะครับ 1,000 บาทนะก็ห่างกันเยอะพอสมควรนะครับผม โอเคก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับผมว่าจะถอนอะไรจากเชนไหนนะครับผมนี่ก็เป็น ในส่วนของ การ โอนนะครับการฝากถอนนะครับ CBX แล้วก็ TRX ในปัจจุบันนะครับผมถัดมาจะพูดถึงเรื่องของแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจต่างๆของ Cropbytes นะครับผมเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจาก มีการเพิ่มเหรียญนะครับ GC นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเหรียญนะครับจาก GC เป็น CBX นะ การซื้อแพ็กเกจนะครับตอนนี้ราคาก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ให้ดูนะครับผมให้เรามาที่ตัว Market ตรงนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ไปที่ แพ็คนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีบอกไว้เลยนะครับผมว่าแต่ละแพ็คเนี่ยตอนนี้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกที่มาเพิ่มมาใหม่เลยนะครับผมก็คือตอนนี้มีเพิ่มมาใหม่นะครับผมเป็น small crop land นะ ได้มา 2 small crop land นะครับในราคา 180 CBX นะ เดี๋ยวผมจะคำนวณตารางออกมาให้นะว่าเป็น TRX เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เป็นราคา USDT นะครับผมว่าเป็นเท่าไหร่นะ จะได้ดูกันง่ายๆนะ โอเค เดี๋ยวไปไล่ดูกันก่อนว่าตอนนี้มีแพ็คอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างนะครับผม มีแพ็คของ small crop land นะครับ เพิ่มมาได้ 2 small crop land นะครับผม แล้วตัว small pack นะครับ จากที่ตอนแรกเป็น 299 TRX นะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็น 60 CBX นะครับ ราคาก็จะเปลี่ยนไปเนาะ เราลองไปดูที่ตารางเลยนะครับ ก็ของที่จะได้ก็เหมือนเดิมนะครับผม มี land มีไก่ มีเมล็ดข้าวโพดนะครับ แล้วก็มีน้ำนะครับ ไม่มีบ่อน้ำนะฮะ ส่วน Medium Pack นะครับผม Medium Pack ราคา 100 CBX นะครับผม มีตัว land แล้วก็มีต้นแอปเปิลมาให้นะครับ มีแกะมาให้อีกหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็มีเมล็ดข้าวโพดนะครับผม แล้วก็มีน้ำนะ ตัวนี้ก็ยังไม่มีบ่อน้ำเช่นกันนะครับ ในราคา 100 CBX นะครับ อันสุดท้าย Large Pack นะครับผม ตอนนั้นราคา 899 TRX นะครับผม ตอนนี้ราคา 180 CBX นะครับผม ก็จะได้ของ ครบทุกอย่างเลยนะครับผม มีทั้ง land มีทั้งต้นแอปเปิลนะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำนะครับ สัตว์ 3 ตัวนะครับ ไก่แพะวัว นะฮะ แล้วก็มีตัวหยดน้ำแถมมาให้ด้วยนะครับผม นี่ก็คือแพ็กเกจที่เปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับผม เรื่องราคา นะครับ แล้วก็ มีแพ็กเกจเสริมเพิ่มขึ้นมานะครับผม ทั้งหมดก็จะใช้เป็น CBX นะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัว All Collectible นะครับผม ตรงนี้ จะเป็นพวก NFT item นะครับผม ก็สามารถ มาซื้อได้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็สามารถดูได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะ มีทั้ง NFT ที่เป็นแบบ เป็นตัวเหมือนจะเป็นเสริม ความคุณภาพให้กับเสริมความสามารถให้กับฟาร์มเรานะครับผม แล้วก็ มีของต่างๆเยอะแยะเลยนะครับผม Black Egg อะไรอย่างนี้ก็มีขายนะฮะ ยังอยู่ใน Learn More นะ ยังไม่มีขึ้นให้ Buy Sell นะ Sorry this collectible is not available right now นะ แต่ว่าน่าจะมีให้เทรดในอนาคตนะ ผมว่านะ โอเค ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับผม ตอนนี้ระบบอาจจะยังไม่เรียบร้อยนะ แต่ว่า เขาก็เตรียมแล้วล่ะว่า อันนี้ สามารถซื้อขายได้ซื้อขายไม่ได้นะ ก็ลอง เข้ามาเช็คกันดูนะครับผม เนี่ยนะครับ อันไหนที่สามารถซื้อขายได้มันก็จะขึ้น buy now นะครับ อันไหนที่ซื้อขายไม่ได้ก็จะแค่ learn more นะครับผม ก็ น่าจะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ การอัปเดต เจ้าตัว Cropbytes นะครับ ใน การอัปเดตใหม่ครั้งนี้นะครับผมจริงๆเขาอัปเดตมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วล่ะ อันนี้ก็ผ่านเวลาล่วงเลยมา 1 เดือนนะครับผมก็มาไล่ตามอัปเดตทีหลังนะ มีคลิปอื่นๆนะครับ <laughs> ที่ทำไว้ล่วงหน้าทำไว้แบบก่อนหน้าที่จะมาทำ Cropbytes อีกเยอะแยะเลยนะฮะก็ไปติดตามได้นะเพราะว่า กระแสหลายๆอย่างมันมาเนาะก็ทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ สำหรับ Cropbytes วันนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปลองคำนวณ ความคุ้มทุนของแต่ละแพ็กเกจมาให้นะเผื่อใคร อยากจะ สนใจอยากจะลงทุนนะครับผมแล้วก็จะได้ดูเป็นแนวทางนะครับในการคิดนะ ดูเป็นแนวทางนะครับผมไม่ได้แนะนำในการลงทุนนะผมคำนวณเลขเฉยๆนะ ต้องพูดยังไงเนี่ยให้ดูดี นั่นแหละนะยังไงคนที่จะลงทุนนะครับก็ไปศึกษา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้นะครับถ้าชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราแล้วก็ พูดคุยกันใน comment นะครับเยอะๆนะครับผมมีอะไรมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมฝากไปกดไลค์เพจใน Facebook ด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ใน description นะครับ เป็นเพจชื่อผมเลยนะตรงนั้นจะเป็นที่สาธารณะที่ผมจะพูดคุยเรื่องต่างๆเนาะทางเรื่อง NFT เรื่องเกมนะครับผมแล้วก็ เรื่องอะไรต่างๆมากมายนะครับผม ซึ่งมันจะค่อนข้างเป็นไลฟ์สไตล์ส่วนหนึ่งของตัวผมด้วย นะครับก็ยังไงฝากเจ้าตัว Facebook Page ไว้ด้วยนะครับผมเผื่อเราจะได้สร้าง community อะไรใหม่ๆขึ้นมานะให้มันใหญ่ขึ้น นะครับผมเพื่อแลกเปลี่ยนใน ความรู้กันนะครับผมสร้าง community ที่แข็งแกร่งขึ้นมานะก็ยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะจะเป็นอะไรคอยติดตามนะครับ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม